ขอเทิดทูนบูชา ครูบาอาจารย์ไว้เหนือเศียร และขอกล่าวสวัสดีทุกท่านที่มีความศรัทธาในบทสวดมนต์และร่วมแชร์คลิปบทสวดมนต์เพื่อสร้างบุญกุศลสืบไปครับ และในวันนี้ช่องพุทธานุภาพได้นำบทสวดมนต์สั้นๆ แต่มีพุทธคุณล้ำเหลือ หากได้บูชาแล้วจะมีความสุขสวัสดี มีโชคลาภ ท่านจะป้องกันคุ้มภัย ป้องกันอาถรรพ์ทั้งปวง ธุรกิจการงานดี ค้าขายคล่องตัว เรียกทรัพย์เรียกโชคลาภดีมาก นั่นคือพระคาถา ปู่โสมเฝ้าทรัพย์ หากท่านผู้มีความศรัทธาทั้งหลาย ได้สำรวมจิตจนอยู่ในสมาธิเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ขอให้ท่านทั้งหลาย ว่านะโมไปพร้อมๆกันสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธราโภ โสธายะ พุทธลาโภ โสธายะ พุทธราโภ โสธายะ พุทธลาโภ โสธายะ พุทธราโภ โสธายะ พุทธลาโภ โสธายะ พุทธราโภ โสธายะ พุทธราโภ โสธายะ พุทธราโภ โสธายะ พระคาถาบทนี้ช่องพุทธานุภาพได้ทำไว้เพียง9จบ หากท่านทั้งหลายได้สวดถึง108จบ ให้อธิษฐานถึงโภคทรัพย์หรือทรัพย์สินที่ท่านอยากได้ แก่ปู่โสมเฝ้าทรัพย์ ให้ช่วยดลบันดาลโภคทรัพย์มาสู่ท่านทั้งหลายได้มีความสุขขีสุขโข มั่งมีสีสุขด้วยเถิด สาธุ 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 บทสวดพระคาถานี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยครับ